I can't move. ทีเชอร์มีคำถามนะคะซึ่งเป็นคำถามทั่วไปนะคะที่เราสามารถจะโต้อตอบถามตอบภาษาอังกฤษได้นะคะดูว่านักเรียนเรามีความสามารถแค่ไหนในการพูดภาษาอังกฤษหรือมฟังนะคะอา้าวไปไหนแล้วล่ะคะเอออะไรกุยป๊อกโต๊ดเดี่ยวปิด What is your name? My name is Katani Chaukanagi. Ah, okay. What is your nickname? My nickname is Roy. Ah, okay. My nickname is Roy. What do you want to be? I want to be a doctor. Wow, very good. You want to be a doctor? Sure. ย u r a ดี What is your name? My name is ากิจกะจ่างแสง What is your nickname? My nickname is Earth. My name, my nickname is Earth, right? What is your favorite subject? My favorite subject is English. English oh, Very good. You like English The last sentence. What do you want to be? I want to be a... ออะไรคะลูก Doctor. Wow doctor very good. Clap your hand, everyone เก่งมากนะคะรับรางวัลด้านล่างเลยนะคะมีใครมาเอ่ยมีใครมาคะรคาซือใครคะเราซือเราซือมามีรางวัลนะฟังเหลาซือด้วยนะคะตาเจียค่ะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมเนาะก็มีกิจกรรมภาษาจีนนะครับเป็นการตอบคำถามนะครับอ่าเดี๋ยวเราชช่อนะครับก็จะถามคำถามนะครับนักเรียนคนใดนะครับที่ตอบได้นะครับให้ขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับเป็นคำถามง่ายๆนะครับพ,พร้อมหรือยังจุเบิ้ลเรามาเอาพร้อมหรือยังคะพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมอ่าเจอเหล่าเต้นนะครับบางคำถามดีๆนะครับนี่